อ้าวมันไปแล้ว เดี๋ยวจะเล่นด้วยขอเล่นด้วยหน่อยนะ เอ้า ไม่เล่นด้วยว่ะ กลัวเมื่อกี้ยังให้จับอยู่เลยยิ้มอ่ะ เดี๋ยวมันจะไปไหน เอานี่จับมือมาจับมือ จะไปไหน มันไม่เล่นด้วย
เขาอยากได้ตัวนั้นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เราต้องมี ต้องมีอาหารให้มัน
เธอเขาอยากได้ตัวนั้น
ไปไหน
นู้นน่ะ
เอาอาหารไปล่อมันดีกว่า
นั่นน่ะน่ะเขาอยาก
โอ้ตัวใหญ่อะ
เขาอยากได้ตัวนั้นน่ะ
โอ้ยเอาไม่ถึงเอาไม่ถึง นี่นี่เดี๋ยวอาหารล่อเดี๋ยวมันก็มา นี่ อาหารไปล่อมันเนี่ย เนี่ยมันก็มาเนี่ย ก็มาเนี่ยมันได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม
เอาสาโทมาให้มันกินเหรอ
ไม่รู้ล่อมันเดี๋ยวมันก็เมา เดี๋ยวมันก็เวียนหัว
มันไปหมดแล้ว
ไปไล่มันมา มัน
ไปตามล่าหาจับผีเสื้อนะ เลิกงาน
ไปไหนแล้วเนี่ยไปไหนหมดวะ
นี่นี่นี่
ตัวเล็กๆโอ้วันนี้มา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 ลูกมา มามามาโอ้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 มาเร็ว
ว่ามันไม่ให้จับ
ใครจับ มันไม่รู้ว่าเราเป็นมิตร
ตอนนี้มานั่งรอรับลูกเลิกเรียนนะ เราอยู่ใน มอเกษตรศรีราชานี่เขาตัดหญ้าอยู่ฝั่งหนึ่ง
มันเข้าป่า
ตัดภาพมาอีกฝั่งหนึ่งยังรกอยู่เลย เดี๋ยวเขาโค้งมันตัดแหละ
ไม่เยอะ
ฮะ เออไม่ไปแล้วตรงนั้นแดดออกร้อน
แดด กลางแดด นี่มีตัวหนึ่ง
มาเดินจับผีเสื้อกันนะ คิดว่าวันนี้จะได้ไหมผีเสื้อ
ไม่ได้ มันไม่เล่นด้วยอ่ะมันมีตัวเดียวมันกลัว
กินบ้างดิ
เดี๋ยว คุยกับผีเสื้ออยู่
ไหนอ่ะ
นี่ไง ไปทางนี้แล้ว นู่นไปนู่นแล้วข้างหลังอ่ะ นี่มันมานี่นี่นี่มันมานี่แล้ว
โอ๊ยไม่ไปแล้วร้อน
เข้าบ้านเข้าร่มเลย